สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพุธที่ 25 กุมภาพันธ์ 2558 ราคาทองคำเมื่อวานเห็นแรงเทขายนะคะ เราก็ลงไป ต่ำสุดที่ 1,190 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นผลจากทางรัฐมนตรีคลังยูโซนเนี่ยก็อนุมัตินะคะแผนปฏิรูป โครงสร้างเศรษฐกิจของกรีซนะคะ แล้วก็ตกลงก็ยืดระยะเวลาหนี้ของกรีซไป 4 เดือนเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในช่วงประมาณสัก 4 ทุ่มนะคะหลังจากที่ประธานเฟดเนี่ยมีการแถลงนโยบายการเงินรอบครึ่งปีต่อสภาคองเกรสนะคะเราก็ไม่ได้ส่งสัญญาณที่จะรีบเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะคะทำให้ราคาทองคำ ปรับตัวขึ้นนะคะเราก็ทะลุ 1,200 ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะคะ ปิดตลาดเมื่อคืนนี้นะคะ 1,201 ดอลลาร์ลดลงไป 1.07 ดอลลาร์นะคะแต่ว่าช่วงเช้านี้ก็จะเห็นว่าราคาทองคำก็ขึ้นมานะคะอยู่บริเวณ 1,205 1,206 ดอลลาร์นะคะ สำหรับการแถลงนโยบายรอบครึ่งปีต่อสภาคองเกรสนะคะซึ่งทางประธานเฟดก็บอกว่า เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นนะคะแล้วก็การที่เฟดจะตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการประชุมในแต่ละครั้งแล้วกันนะคะไม่ได้บอกแน่ชัดนะคะก่อนหน้านี้เฟดใช้คำว่าจะใช้ความอดทนนะคะในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะครั้งนี้ก็ลุ้นกันไปแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะรีบขึ้นอัตราดอกเบี้ยยังไงนะคะทำให้ดูเหมือนเฟดมีความยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ไม่ได้เร่งรีบปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นะคะประธานเฟดเนี่ยจริงๆบอกว่าก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะดูเหมือนเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาดีขึ้นนะคะแต่ว่าก็มีคนตกงานค่อนข้างจะเยอะแล้วก็คนที่มีงานทำก็เหมือนยังทำงานไม่เต็มศักยภาพนะคะการจ้างงานนะบางทีก็ยังเป็นการจ้างงานแบบพาร์ทไทม์ อัตราเงินเฟ้อของเฟดก็ยังต่ำกว่านะคะอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะคะก็ยังต่ำกว่าเป้าหมาย 2% ที่เฟด ตั้งเป้าไว้พอสมควรทีเดียวนะคะมัน ก็ดูเหมือนตอนนี้ก็คงทำให้ สบายใจไปนะคะก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะดัชนีดาวโจนส์ก็ทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะรับคำแถลงของประธานเฟดนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ มีตัวเลขเศรษฐกิจอันหนึ่งนะคะที่ทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงด้วยนะคะ เราก็ช่วยหนุนราคาทองคำก็คือ ตัวเลขนะคะความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกานะคะเดือนมกราคมขอโทษนะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะปรากฏลดลงมากเกินคาดนะคะลดลง สู่ระดับ 96.4 นะคะต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะหลังจากที่เดือนมกราคมเนี่ยปรับตัวขึ้น ค่อนข้างจะโดดเด่นทีเดียวนะคะตัวเลขเนี่ยสูงที่สุดในรอบกว่า 7 ปีนะคะเดือนมกราคม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกานะคะอยู่ระดับที่ 103.8 นะคะ ส่วนคืนนี้ประธานเฟดนะคะก็มีกำหนดการต้องแถลงต่อคณะกรรมการนะคะของทางสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการแถลงต่อคณะกรรมการการธนาคารของวุฒิสภานะคะครั้งนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการการเงินของสภาผู้แทนราษฎร คาดว่าคำแถลงเนี่ยคงไม่ได้แตกต่างจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็คงช่วยหนุนราคาทองคำได้ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขยอดขายบ้านใหม่นะคะปรากฏว่ามีการคาดการณ์นะคะว่าน่าจะลดลงเหลือ 477,000 หน่วยนะคะตัวเลขตรงนี้ถ้าออกมาไม่ดีก็น่าจะช่วยหนุนราคาทองคำมันราคาทองคำดูเหมือนมีโอกาสฟื้นตัวได้ต่อนะคะ แต่ก็คงอาจจะไปไม่ได้ไกลมากแนวต้านอยู่ที่ 1,210 ถึง 1,215 ดอลลาร์นะตอนนี้อยู่ นะคะก็เผื่อแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่งผ่านขึ้นไปได้ 1,230 ดอลลาร์แต่เชื่อว่า 1,210 ถึง 1,215 ดอลลาร์อาจจะผ่านขึ้นไปได้ค่อนข้างจะยากนะคะแนวรับ นะคะยังอยู่ที่ประมาณ 1,190 ดอลลาร์นะคะอีกแนวรับหนึ่ง 1,180 ดอลลาร์นะคะดูเหมือน แนวรับ 1,190 ดอลลาร์เนี่ยจะรับอยู่นะคะมัน เข้าใจว่าช่วงนี้นักลงทุนทองแท่งน่าสนใจที่จะซื้อทองนะคะมันได้รับราคาประมาณสัก 1,180 ถึง 1,200 ดอลลาร์เนี่ยเป็นระดับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ นะคะ สั้นๆก็ 1,190 ดอลลาร์เหมือนรับอยู่นะคะส่วนการลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะก็จะเห็นว่า ราคาทองคำก็อ่อนตัวลงจากแนวต้าน 1,205 ถึง 1,210 ดอลลาร์นะคะแล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้น จากแนวรับ 1,190 ดอลลาร์นะคะก็คิดว่าอย่างนี้นะคะว่าแนะนำ trading ตามกรอบไปดีกว่าได้นะคะระหว่าง 1,190 ถึง 1,210 ดอลลาร์นะคะ ก็ถ้าเกิดเข้าซื้อเนี่ยระวังนิดนึงนะคะหลุด 1,190 ดอลลาร์เนี่ยก็จะเห็นแนวรับที่ 1,180 ดอลลาร์นะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะก็ปรับตัวขึ้นถือว่าค่อนข้างจะแรงนะคะหลังจากที่วันจันทร์เนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างจะเยอะนะคะลักษณะก็คงจะเป็นการฟื้นตัวขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ ส่วนหนึ่งก็อาจจะนักลงทุนสบายใจนะคะว่าประเด็นของกรีซเนี่ยก็คงไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องมีแรงเทขายในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ แรงขายปรากฏมีกลับเข้ามาในช่วงบ่ายๆนะคะทำให้ตลาดหุ้น SET Index แล้วก็ฟิวเจอร์เนี่ยปรับตัวขึ้นได้ไม่เยอะเท่าไหร่ นะคะ นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยยังคงขายสุทธิ ในตลาดหุ้นไทยต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ขายสุทธิติดต่อกัน8วันทำการแล้วนะคะเมื่อวานนี้ขายสุทธิออกมา546ล้านบาทนะคะเมื่อวานรายย่อยในประเทศของเราเองเป็นกลุ่มที่ซื้อสุทธินะคะ ประมาณ700ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือว่า TFEX นะคะก็ช่วงนี้กับบางวันต่างชาติก็ซื้อสุทธิบางวันก็ขายสุทธิใน SET50 Index Future นะคะ เมื่อวานปรากฏว่านักลงทุนต่างประเทศนะคะ กลับมามียอดซื้อสุทธิใน SET50 Index Future นะปริมาณไม่เยอะนะคะ332สัญญา ดูเหมือนนะคะว่าฟิวเจอร์เนี่ยน่าจะแกว่งตัวในกรอบแนวรับแนวต้านไปอยู่ในช่วงนี้นะคะแต่วันนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะคะตามตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ ประเด็นบวกจากต่างประเทศนะคะก็มีในเรื่องของประเด็นของกรีซนะคะหลังจากที่รัฐมนตรีคลังยูโรโซนเนี่ยนะคะอนุมัติแผนปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของกรีซนะคะอนุมัติ การขยายเงินกู้ของกรีซออกไป4เดือนนะคะก็เป็นปัจจัยบวกประเด็นที่2คำแถลงของประธานเฟดยังไม่รีบเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะเป็นปัจจัยบวกกับตลาดหุ้นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแนวต้านเนี่ยนะคะน่าจะอยู่ประมาณ 1,060 ถึง 1,065 จุดนะคะใครซื้อไว้เนี่ยก็คงอาจจะต้องระวังว่าจะมีแรงเทขายกลับออกมานะคะ ปรับตัวลงมานะคะบริเวณ 1,045 จุดนะคะ 1,035 จุดเนี่ยเข้าซื้อได้นะคะช่วงนี้ มองว่า SET50 Index Future เนี่ยน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ 1,045 ถึง 1,065 จุดนะคะก็คงเคลื่อนไหวตามกรอบตรงนี้ต่อไปนะคะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ KTB Future ก็จะเห็นว่าราคาหุ้น KTB เนี่ยมีการอ่อนตัวลงนะคะแล้วก็ ทรงตัวอยู่ที่แนวรับ 23 บาทเนี่ยติดต่อกันหลายวันทีเดียวนะคะ ถ้ายังยืนเหนือแนวรับ 23 บาทได้นะคะก็ยังคิดว่ายังคงน่าสนใจแล้วเข้าเปิดสาซื้อเก็งกำไร KTB Future นะคะสัญญาเดือนมีนาคมได้นะคะแนวโน้มเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปที่แนวต้านนะคะ 23.50 บาทได้นะคะ ก็คิดว่าถ้า 23 บาท 50 สตางค์เนี่ยผ่านขึ้นไปได้เราอาจจะเห็นลุ้นนะคะว่าราคาหุ้น KTB 24 บาทมีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันนะคะ อีกตัวหนึ่ง Q House Future นะคะราคาหุ้น Q House เนี่ยปิดตลาดใกล้แนวต้าน 4 บาท 20 สตางค์นะคะ หากสามารถผ่านแนวต้าน 4 บาท 20 สตางค์ขึ้นไปได้นะคะก็จะเป็นสัญญาณซื้อเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง 4 บาท 30 สตางค์แล้วก็ 4 บาท 40 สตางค์นะคะเพราะน่าสนใจในการเข้าซื้อ Q House Future เดือนมีนาคมค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ